สวัสดีครับพบกับหงแดงอีกครั้งบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามเมษายน มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ผมมองว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีห้าดาว ประกบคู่ออกมาแล้วมองว่าเบียด วันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองคร่าวๆสองคู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้าย วันนี้จะได้ทราบว่าสองคนที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ สองคนสุดท้ายจะเป็นใคร ส่วนคู่สามคู่สี่ คู่สามเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ วันนี้เป็นด่านสกัดทางดังนักชกฟอร์มฮอต โฟกัสแอดสันป่าตองหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขณะที่คู่เอก รณชัยตอรามอินทราเจอกับคมเพชรโชติบางแสน นี่เป็นไฟท์ที่ห้า สี่ไฟท์ที่ผ่านมา รณชัยชนะสามเสมอหนึ่ง วันนี้คมเพชรจะตีไข่แตกได้หรือไม่ หรือจะเข้าอีรอบเดิม งูเหลือมกับเชือกกล้วย เป็นมวยแพ้ทาง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามให้ด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาให้หงแดงหน่อย หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ก่อนเข้าบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้การสนับสนุนหงแดงด้วยดีตลอดมา บางสวรรค์น้ำมันปาล์มรับซื้อปาล์มในราคาเที่ยงธรรม ทนายพรเพชรนกเพื่อนหงแดงกว่า ยี่สิบ ปี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูคลิปมวยไทยเจ็ดสี ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอย่างอุ่นหนาฝาคลั่ง กว่า ห้าหมื่น คน นี่ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ไปเลยมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ในวันนี้ คู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้าย ใครชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแพ้ตกรอบ เกาะเต่าเพชรสมนึกเจอกับเพชรสังวานสอสมานกาเมน ร้อยสิบสี่ เกาะเต่านี่สิบเจ็ด สิบแปดปีจากร้อยเอ็ดเป็นมวยซ้ายนอกได้ในดี เพชรสังวานสอสมานกาเมนสิบเก้าจากบุรีรัมย์เป็นมวยขวา ไฟเตอร์ เดินหน้าแล้วท้าดวล สามฟอร์มล่าสุดเกาะเต่าเนี่ยชนะพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แพ้เพชรสังวานสอสมานกาเมนสุดท้าย ชนะเพชรนำชัยสจโต้ง ปราจีน ส่วนเพชรสังวานสอสมานกาเมน ชนะเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติชนะเกาะเต่าเพชรสมนึกสุดท้ายแพ้ฉลามดำนายกเอท่าสลา มวยคู่นี้ ต้องมาตัดสินชิงดำว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ปัญหาของมวยคู่นี้ มองดูว่าอยู่ที่เพชรสังวาน เพชรสังวานนัดที่เจอฉลามดำวันนั้นมาร้อยยี่สิบลดน้ำหนักไม่ไหวเลย ปัญหาอยู่ที่การทำน้ำหนักเท่านั้น ส่วนเกาะเตา ได้สอบถามสมนึกต้นโศก ผู้จัดการค่ายนะบอกว่าเกาะเตาซ้อมดีมาก ซ้อมอยู่ที่นู่นเลยเพชรสมนึกร้อยเอ็ด มีดาบดำเป็นคู่ปล้ำ ปัญหาอยู่ที่เพชรสังวานแค่นั้น วันนี้ทำน้ำหนักได้ไหม ถ้าทำน้ำหนักได้ สภาพที่มาน่ะ เป็นอย่างไง ถ้าพร้อมรบ วันนี้ดูอย่างไงเพชรสังวานก็ดูดีกว่า แต่ขณะที่มาถ้าเกิดว่าทำน้ำหนักไม่ได้ หรือถ้าทำได้มาแค่วิญญาณ วันนี้เสร็จเกาะเต่า แต่ถ้าเพชรสังวานมาพร้อมทุกอย่างนะ วันนี้มองว่าเจ๊ จะเบียดเฉือนชนะเกาะเต่า ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ได้เป็นผลสำเร็จ เลทเบื้องต้น ถ้าทุกอย่างอยู่ที่เพชรสังวาน เลทเปิดมาเพชรสังวานต่อ สองหนึ่ง มาที่คู่สอง คู่สองเป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายคู่สุดท้ายแล้วนะ คู่นี้ชิงดำ ใครชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เดชพาคินสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์เจอกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง เป็นวุฒิกรเคยชนะมา ไฟนี้ต้องมาชิงดำเข้ารอบมวยรอบปูนเสือรอบ รองชนะเลิศ เดชพาคินเนี่ยสิบแปดจากสงขลา ขณะที่วุฒิกรเนี่ย สิบแปดจากกระบี่ เดชพาคิน นอกได้ในดีนะ ราชประชิดมีศอกขณะที่วุฒิกรเนี่ย ครบเครื่อง นอกมีแข้งขวาในเหนียวแน่น สามฟอร์มล่าสุดของเดชพาคิน ชนะนอกยกสี่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ชนะขุนศึกสอเดชพันธ์ สุดท้ายชนะขุนศึกสอเดชพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่ง สามฟอร์มล่าสุดของวุฒิกรชนะไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน ชนะเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือชนะน็อกแพ้น็อกยกสี่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ วันนี้มาเจอกับเดชภาคินชิงกันเข้ารอบรองชนะเลิศ หงแดงมองว่าวันนี้นะ มองว่า นอกเนี่ย วุฒิกรเหลื่อม มีแข้งขวาเตะขวาต่อยขวาแข้งขวาออกได้แรงๆขณะที่ในเนี่ยมองว่าเบียด แต่ขณะที่มองว่าเบียดเนี่ย ประมาทเดชภาคินไม่ได้เลย เดชภาคินเนี่ยศอกคม เป็นมวยมีอาวุธลับนะ คู่ต่อสู้พลาดเผลอเนี่ย แตกได้ วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิกร มองว่าวุฒิกรเนี่ย ฟิตซ้อม ทำน้ำหนัก ดูว่าเป็นมวยสรีระดีทำน้ำหนักดี ภายใต้การควบคุมดูแลของกำนันเจเร ศักดิ์ชัยเอ็มยูเดน รองออส วันนี้เดินเบอร์วดเดินเบียดเดินบทนะ จะเฉือนชนะเดชภาคินได้แบบสนุก เลดนะวุฒิกรต่อ ห้าสี่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามให้ด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่สาม คู่สามรองคู่เอกน่าสนใจมาก เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ เจอกับโฟกัสแอดสันป่าตองหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เจ้าเสือใหญ่เนี่ยยี่สิบจากกรุงเทพ ขณะที่โฟกัส สิบแปดจากเชียงใหม่นะเดิมทีเป็นคนร้อยเอ็ด เป็นคนขอนแก่นแต่ย้ายไปอยู่กับพ่อที่เชียงใหม่ เจ้าเสือใหญ่เนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี แข้งขวาออกได้หนักทีเด็ดอยู่ที่เข่าลอย เป็นเจ้าของศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมเข่าลอยช่องเจ็ดสีนะ ขณะที่โฟกัส โฟกัสเนี่ยมวยซ้าย แข้งซ้ายออกได้หนักหมัดซ้ายออกได้คม ศอกเนี่ย ถือว่าเป็นทีเด็ด สามฟอร์มล่าสุดของเจ้าเสือใหญ่ แพ้กาก้าแปะมีนบุรีชนะตวงทรัพย์สอสละชีพชนะราชศักดิ์ทีเด็ดเข้าเก้า โฟกัสสามฟอร์มล่าสุดฮอตจริงๆชนะนอกยกสามยอดเพชรพอเจริญแพทย์ ชนะมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์ ชนะนอกยกสี่ พลังบุญหมวดดับลำปาง มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ มองว่าหนักแรงทุกลูก ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ เป็นมวยมีนาทีทอง วันนี้นะ จะใช้ ความหนักความแรงเนี่ย เบียดบทนักชกรุ่นน้อง วันนี้โฟกัสจะต้องตอบโต้ด้วยแข้งซ้ายหนักๆ ดักบวกหมัดบวกศอกขณะที่นักชกรุ่นพี่เดินเข้าหา วันนี้เจ้าเสือใหญ่เดินเข้าหาอยู่แล้ว ขณะที่โฟกัสตั้งรับจับทาง นักชกรุ่นพี่เดินเข้ามาดักบวกหมัดบวกศอก ถ้าทำได้ มีโอกาสชนะ ถ้าทำไม่ได้ จบ วันนี้ มองว่าเจ้าเสือใหญ่จะเบียดจะบดเฉือนนักชกรุ่นน้องได้แบบสนุก เรทเปิด เจ้าเสือใหญ่ต่อ สิบเอ็ดแปด มาที่คู่เอก คู่เอกรณชัยต่อรามอินทราเจอกับคมเพชรโชติบางแสน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รณชัยนี่มวยซ้าย นอกได้ในดี ชกได้ดีทั้งรุกและรับ แข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด ขณะที่คมเพชร เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข้าออกรวดเร็ว แข้งขวาเนี่ยออกได้สุดยอดมากๆมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสี่ครั้ง รณชัยชนะสามเสมอหนึ่งไฟนี้เป็นไฟที่ห้า สามฟอร์มล่าสุดรณชัยเนี่ยแพ้นะแพ้พระจันทร์ฉายพีเค แพ้สมิงดำชอจรบุญ ชนะคมเพชรโชติบางแสน ส่วนคมเพชรเนี่ย สามฟอร์มล่าสุดชนะเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง แพ้รณชัยต่อรามอินทรา สุดท้ายชนะคะแนนสมิงดำชออาจารบุญ จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยหลักเหลี่ยมดีชิงไหวชิงพริบ วันนี้หงแดงชอบไปที่รณชัย มองว่ารณชัยเนี่ย ตั้งรับก็ดี ถึงตอนที่รุกวางแข้งซ้ายแข้งซ้ายเนี่ยก็ดี วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเกอเก่า ได้อีกครั้ง แบบสนุกเลทเปิดนะ มองว่ารณชัยเนี่ย ต่อ สิบเอ็ดแปด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามให้หน่อย ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือต้องการข้อมูลอัปเดตล่าสุดช่างก่อนชก ช่างก่อนชกนี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมา ไม่มีลับลวงพราง เห็นยังไงเล่าอย่างนั้น เอฟ ซี จะได้ทราบว่านักสู้ทั้งสี่คนในวันนี้ ใครมาดีไม่ดีมาขาดมาเกินใครพามาเรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไง นี่ถือว่าเป็นข้อมูลดิบที่ เอฟ ซี สามารถนำไปประกอบการต่อสู้ได้เลย มาดูมวยรักมวยชอบของหงแดง ชอบที่หนึ่ง ชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานกาเมน วันนี้ถ้าทุกอย่างผ่าน จะเบียดเฉือนชนะเกาะเต่าขาดลอยท้ายๆผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จ เป็นคนที่สาม ส่วนชอบที่สองชอบไปที่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรี วันนี้ดูว่าหลักเหลี่ยมนอกดูดีกว่าขนาดที่ในเบียด ระวังอย่างเดียวเรื่องของอาวุธลับ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเดชภาคินสิทธิ์กำนันเจริญวัฒน์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนที่สี่คนสุดท้าย ชอบที่สามชี้ชัดไปที่รณชัยตอรามินตรา มองว่า รณรณชัยเนี่ย หลักเหลี่ยม รุกรับดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเกอเก่า ได้เป็นครั้งที่สี่ ส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียด วันนี้โฟกัสแอดสันป่าตองก็ไม่หมู ส่วนเจ้าเสือใหญ่เจอโจทย์ยาก วันนี้ทั้งเครียดทั้งเกรงแต่หงแดงก็ยังชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ มองว่า หนักแรงทุกรูปวันนี้จะเบียดเฉือนชนะโฟกัสแอดสันป่าตอง ได้แบบสนุกนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการข้อมูลดิบข้อมูลอัปเดตล่าสุดช่างก่อนชก ช่างก่อนชกเนี่ย ใครไม่ได้ดูนะ ถือว่าสอบตกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี วันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้า อยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ วันนี้หมดเวลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ